กล่าวมอบนโยบายจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวย้ำเรื่องกรอบเวลา
มี ภาคส่วนที่มาในวันนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีจริงๆนะครับ แล้วก็
3 เดือนนับจากนี้
เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
หรือภายในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนจะเดินหน้าจัดตั้งสภานิติบัญญัติและมีนายกรัฐมนตรี
ว่า สิ่งที่ท่าน มีความรู้สึกไม่สบายใจ
จากนั้นจะเข้าสู่การจัดตั้งสภาปฏิรูป
ก่อนหน้านี้
พลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าหากบ้านเมืองไม่มีปัญหาคงไม่มีใครคิดจะทำรัฐประหาร
ในการทำงาน เราจะไม่บังคับท่าน
และชี้ว่าประชาธิปไตยไทยต้องไม่ใช่แค่การยึดเสียงข้างมากและไม่ใช่การเลือกฝ่าย
เพียง แน่นอนว่าเราจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม
โดยเฉพาะทหารนั้นมีฝ่ายเดียวคือฝ่ายประเทศไทยพระมหากษัตริย์และประชาชน
จุดใดมีความขัดแย้ง แต่ที่มันต้องยืนอยู่นี่เพราะว่า เห็นว่าอนาคตมันไปไม่ได้ไง นะใครจะเป็นประชาธิปไตยผมไม่รู้แต่ประชาธิปไตยที่เป็นแบบไทยๆแบบนี้ไม่ได้ มันต้องไม่เกิดขึ้นคือการประชาธิปไตยที่ มันใช้ คนส่วนใหญ่กับคนส่วนน้อยอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ทั้งสู้กันทั้งข้างนอกข้างในประชาชนแบ่งฝ่ายผมถามว่านี่ประชาธิปไตยแบบไหนเนี่ย ผมจะไม่โทษคนนำคนว่ามันอยู่ที่เรา เราใช้เขาจูงเราไปยังไง ถ้าเรื่องคิดแบบเดิมบางคนก็ไม่เห็นด้วยวันนี้ก็บอกทหารมีสองพวกสองฝ่ายมาที่ไอ้ฝ่ายมา ผมว่าไอ้ฝ่ายดีมันเยอะกว่าฝ่ายไม่ดีนะ แต่ในการทำงาน
สำหรับข้อเน้นย้ำในการจัดสรรงบประมาณปี 2558 นะครับหัวหน้าคสช.เห็นควรให้วางแนวทางตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงยึดความโปร่งใสและยึดผลประโยชน์สูงสุด
เราจะไม่มี สิ่งใดที่เป็นผลประโยชน์ ในการที่จะทำให้ต้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร
พร้อมกันนั้นยังย้ำที่จะลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาแทนการเปิดโครงการรับจำนำหรือรับประกันราคาข้าว
ผมคิดว่าสิ่งที่ทำวันนี้ น่าจะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมมอบนโยบายพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กรณีความคืบหน้าในการพิจารณายกเลิกคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวแต่ว่าตอบสั้นๆเพียงว่าให้รอฟังคืนนี้นะครับพร้อมกันนั้นก็ชูนิ้วสัญลักษณ์แสดงความรักความสามัคคีอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ